สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA.AutoReviews วันนี้เราจะไม่พูดถึงรถยนต์เหมือนเคย แต่เราจะพาไปสู่สนามรบของโลกที่กำลังเปลี่ยนไปในแบบที่ไม่มีใครคาดคิดได้ โลกที่การเมืองและอำนาจกำลังเคลื่อนไหวเหมือนเกียร์ของรถซูเปอร์คาร์ที่เร่งความเร็วสุดขีด และในครั้งนี้รัสเซียได้เหยียบคันเร่งครั้งใหญ่ เปิดพันธมิตรใหม่กับเกาหลีเหนืออย่างเต็มตัว สั่นสะเทือนทั้ง NATO และสหรัฐอเมริกา การประกาศของรัสเซียที่เปิดประตูให้เกาหลีเหนือเข้ามาเป็นพันธมิตรหลักครั้งนี้ เหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่าศูนย์กลางอำนาจโลกกำลังเคลื่อนไปสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง หลายปีที่ผ่านมารัสเซียอยู่ในสภาวะที่ถูกคว่ำบาตร ถูกตัดขาดทางเศรษฐกิจและต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันมหาศาลจากชาติตะวันตก แต่ตอนนี้เกมกำลังเปลี่ยนไปเมื่อรัสเซียหันไปจับมือกับสองชาติที่มีจุดยืนแข็งกร้าวที่สุดในเอเชีย นั่นคือจีนและเกาหลีเหนือ ภาพที่เห็นในสนามรบเสมือนนั้นอาจดูเป็นเพียงภาพจำลอง แต่เบื้องหลังมันคือความจริงทางยุทธศาสตร์ที่กำลังเกิดขึ้นจริงในโลกปัจจุบัน จีนและรัสเซียได้เพิ่มความร่วมมือทั้งทางทหาร เศรษฐกิจและเทคโนโลยีในขณะที่เกาหลีเหนือส่งสัญญาณว่าพร้อมจะยืนเคียงข้างมอสโกอย่างเต็มที่ ภาพธงทั้งสามผืน รัสเซียจีนและเกาหลีเหนือ โบกสะบัดเหนือรถถังและจรวด เหมือนเป็นคำประกาศว่าเราจะไม่ยอมแพ้ต่อโลกตะวันตกอีกต่อไป ในอีกฟากหนึ่งของโลกธงของ NATO สหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ก็โบกสะบัดไม่แพ้กันพันธมิตรตะวันตกต่างเร่งปรับยุทธศาสตร์เพื่อรับมือกับพันธมิตรใหม่ของรัสเซีย ขณะที่เสียงเครื่องบินรบดังสนั่นในท้องฟ้า เสียงระเบิดและควันไฟในฉากนั้นคือสัญลักษณ์ขององค์การต่อสู้เชิงอำนาจที่อาจขยายตัวได้ทุกเมื่อ หลายคนอาจสงสัยว่าเหตุใดรัสเซียจึงเลือกจับมือกับเกาหลีเหนือ ทั้งที่ประเทศนั้นถูกโดดเดี่ยวจากโลกมานาน คำตอบคือ ผลประโยชน์ร่วม รัสเซียต้องการอาวุธกระสุนและแรงสนับสนุนทางอุตสาหกรรมการทหาร ขณะที่เกาหลีเหนือกำลังมองหาพันธมิตรที่สามารถค้ำจุนตนเองได้ในระดับโลก การแลกเปลี่ยนนี้กลายเป็นเกมแห่งการอยู่รอด และเป็นการส่งสารถึงโลกตะวันตกอย่างชัดเจนว่า อย่าคิดว่ารัสเซียจะโดดเดี่ยวอีกต่อไป ในด้านของจีนความเคลื่อนไหวนี้ยิ่งเป็นประโยชน์ เพราะทำให้จีนมีแนวร่วมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม รัสเซียและเกาหลีเหนือเปรียบเสมือนเกราะกำบังยุทธศาสตร์ของจีนในการเผชิญหน้ากับสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรในอินโดแปซิฟิกความสัมพันธ์สามเส้าระหว่างรัสเซียจีนเกาหลีเหนือจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการจัดระเบียบใหม่ของโลก ขณะเดียวกัน NATO และสหรัฐอเมริกาเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยการซ้อมรบร่วมระหว่างสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้และญี่ปุ่นได้เพิ่มความเข้มข้นขึ้นทุกปี ขีปนาวุธปืนใหญ่และเทคโนโลยี เอ ไอ ทางทหารถูกนำมาใช้ในการจำลองสงครามจริง การแสดงแสนยานุภาพเหล่านี้คือการตอบกลับว่า เราพร้อมเสมอหากคุณก้าวล้ำเส้น บรรยากาศในคาบสมุทรเกาหลีตอนนี้เหมือนหม้อต้มแรงดันที่ใกล้จะแตก ความขัดแย้งเล็กน้อยอาจกลายเป็นชนวนใหญ่ได้ในชั่วข้ามคืน รัสเซียให้การสนับสนุนด้านพลังงานและยุทธปัจจัยแก่เกาหลีเหนือ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาพยายามผลักดันการคว่ำบาตรชุดใหม่ และทุกการเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่าย ต่างจับตามองกันอย่างใกล้ชิด หากมองในแง่การเมืองโลกนี่คือการกลับมาของสงครามเย็นในรูปแบบใหม่ โลกแบ่งออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน ขั้วหนึ่งคือพันธมิตรตะวันออกที่นำโดยรัสเซียและจีน อีกขั้วคือพันธมิตรตะวันตกที่นำโดยสหรัฐอเมริกา และ NATO และตรงกลางคือประเทศต่างๆที่พยายามจะไม่เลือกข้างแต่แรงดึงดูดของทั้งสองขั้วกำลังรุนแรงขึ้นทุกวัน นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการจับมือกันของรัสเซียกับเกาหลีเหนือคือ การตัดสินใจที่กล้าหาญแต่เสี่ยงสูง เพราะมันอาจกระตุ้นให้ NATO ขยายขอบเขตการป้องกันมายังเอเชียตะวันออกมากขึ้น เช่นการตั้งฐานทัพใหม่ในญี่ปุ่นหรือฟิลิปปินส์ ซึ่งจะยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้กับจีนและรัสเซีย แต่ในมุมมองของมอสโกนี่คือ โอกาสทอง เพราะเกาหลีเหนือไม่ใช่เพียงพันธมิตรทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถสร้างแรงกดดันต่อเกาหลีใต้และญี่ปุ่น สองพันธมิตรหลักของสหรัฐอเมริกา ในภูมิภาครัสเซียสามารถใช้พื้นที่นี้เป็นฐานในการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีอาวุธ หรือแม้แต่สร้างเส้นทางการค้าใหม่ที่หลบเลี่ยงการคว่ำบาตรได้อย่างแนบเนียน ในฝั่งของ NATO ข่าวนี้ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนในระดับยุทธศาสตร์ หลายประเทศในยุโรปเริ่มกังวลว่า หากรัสเซียได้รับการสนับสนุนจากเกาหลีเหนือจริง ความสามารถในการผลิตกระสุนและขีปนาวุธของรัสเซียจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และสงครามในยูเครนอาจยืดเยื้อออกไปอีกหลายปี แต่เหนือสิ่งอื่นใดข่าวนี้ยังส่งผลทางจิตวิทยาอย่างรุนแรง โลกเริ่มรู้สึกได้ถึง การก่อตัวของพันธมิตรใหม่ ที่อาจเปลี่ยนแปลงสมดุลของโลกทั้งใบไปตลอดกาล ทุกครั้งที่ธงรัสเซียจีนและเกาหลีเหนือถูกชูขึ้นพร้อมกัน มันไม่ใช่เพียงภาพสัญลักษณ์ของความร่วมมือ แต่มันคือคำประกาศว่า โลกใบเก่าได้สิ้นสุดลงแล้ว โลกที่สหรัฐอเมริกาเคยเป็นผู้นำกำลังถูกท้าทายโดยกลุ่มประเทศที่ไม่ยอมจำนนอีกต่อไป ในสนามรบแห่งความคิดนี้ใครกันแน่ที่จะอยู่รอด จะเป็นตะวันตกที่มีเทคโนโลยีเหนือชั้นและเครือข่ายพันธมิตรทั่วโลก หรือจะเป็นตะวันออกที่มีความมุ่งมั่นและพร้อมท้าทายทุกกฎเกณฑ์เดิมของโลก ไม่มีใครตอบได้แน่ชัดแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสัมผัสได้คือ เสียงคำรามของสงครามที่กำลังใกล้เข้ามา SA.AutoReviews ขอฝากไว้ว่าแม้เราจะพูดถึงสงครามแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการเข้าใจว่า ทุกการเคลื่อนไหวในโลกนี้เปรียบเหมือนเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ทุกเกียร์ทุกจังหวะการเร่งล้วนมีผลต่อทิศทางของมนุษยชาติ และตอนนี้เครื่องยนต์แห่งโลกกำลังหมุนด้วยความเร็วสูงสุด อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์แบบลึกและเข้มข้นจาก SA.AutoReviews เพราะนี่คือช่องที่ไม่ได้แค่รีวิวรถ แต่เรายังขับพาคุณไปสู่เส้นทางของ พลังอำนาจและการเปลี่ยนแปลงของโลก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ